ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามทุกคนครับ นี่ก็พ้อกันวันที่ สิบแปด มกราคม หกเจ็ดเนาะ ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลของเมื่อวานนี่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด เมื่อวานน้อยเมื่อวานน้อยแต่พอกี้ดอก สี่หนึ่งแปด กับ หนึ่งเก้า ก็เข้าตัวเจาะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง น้อยพิเศษออก สองห้าห้า กับ ศูนย์ศูนย์ ก็เข้า ห้าห้า ตัวเบิ้ลตรงๆ น้อยปกติออก ห้าห้าสาม กับ สองเจ็ด ก็เข้า เจ็ดสองสองเจ็ด น้อย วี ไอ พี ออก เจ็ดหนึ่งสาม กับ ศูนย์เจ็ด ก็เข้า หนึ่งสาม ตรงๆ เออโอ้เป็นยังไงน้องเมื่อวานนี่ รับกันบ่เข้าหลายตัวเด่นนี่เข้าหมดตัว อืมเจาะกับเข้าสี่ตัว อืม มามาเบิ่งของมือมือวันที่สิบแปดบัด อืมวันที่สิบแปดนี่ วันที่สิบแปด เนาะ มาเบิ่ง น้อยรวมวันที่สิบแปดมกราคมหกเจ็ดนี่ก็มี เด่นก็มีเจ็ดแปดสามหก ให้เน้นวิ่งลูดก็คือเจ็ดกับแปด เจ็ดก็มีเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้ากันเบิ้ลก็คือเจ็ดเจ็ด แปดก็มีแปดสามแปดหกแปดห้าแปดสี่ กันเบิ้ลก็คือแปดแปด สามก็มีสามหกสามเก้าสามศูนย์สามสองกันเบิ้ลก็คือสามสาม หกก็มีหกศูนย์หกสองหกสี่หกสามแล้วก็กันเบิ้ลก็คือหกหก อืมมามาเบิ่งเบิ่งมื้อนี้ ตัวเน้นตัวเด่นนี่สิเข้าจักหน่อยมื้อนี้มาลุ้นกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่ก็อย่าลืมไปครับเด้อ อ่านคำเตือนทุกครั้ง เออเป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนการพนัน เบิ่งเอามักตัวใดก็ว่ากันไปบางเทื่อตัวผมเจาะ ถึงตัวเจาะตัวเน้นบางเทื่ออาจจะบ่เข้าแต่ว่าตัวเด่นนี่เข้าทุกมื้อบ่มีมื้อเว้นหรอก อืม ผมก็เคยบอกว่า ถ้าบ่มักตัวผมเจาะผมเน้นก็ เอาตัวเด่นผมนี่ไปจับใส่กับของ ท่านที่เก่งๆแม่นๆแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ โอกาสถืกเยอะถืกหลายอืม อ่า แต่ก็อย่าลืมเด้อกดติดตามนำ กดติดตามกดไลค์ ของช่อง YouTube ของต่อมหาเฮงนี่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ แต่ผมก็จะเฮ็ดของผมไปจั่งซี้ทุกมื้อล่ะเพราะผมเป็นคนมัก มักคำนวณมักคิดน่ะนะ คิดของผมไปอย่างที่ละ เป็นการสนุกสนานของผม เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ มักกะว่ากันบ่มักกะบ่ว่ากัน เอาท้ายสุดสุดท้ายนี่มาเบิ่งมื้อนี้มาลุ้นมื้อนี้ว่าสิเข้าหลายปานใด ขอให้ท่านโชคดีมีชัย มักกะจัด บ่มักกะแล้ว รับทรัพย์กันเด้อมื้อนี้เฮงๆคือเมื่อวานนี่เข้ารัวๆคือเมื่อวานนี่เด้อ โชคดีครับอย่าลืมติดตามช่องตอมหาเฮงด้วยครับเด้อสวัสดีครับโชคดีครับ